ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมบัวเธอเนาะวันนี้ผมจะมาสอนรับของฟรีทั้งหมดใน map ที่มีชื่อว่า ในอีเวนต์แหละอีเวนต์ กุชชี่เหมือนเดิมนะฮะแต่กุชชี่รอบนี้จะมีการ collab กับนักร้องนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่านักร้องเขาชื่ออะไรเนาะ ก็ ของชิ้นแรกนะฮะจะเป็นดอกกุหลาบก็วิธีการรับนะฮะให้เราเข้ามาใน map นี้เราก็จะได้ของมาเลยนะ ก็คือได้ของมาเลยนะฮะ อันนี้พูดจริงเนาะ ส่วนอันที่สองจะเป็นปีกนะฮะ ก็วิธีการที่เราจะรับปีกเนี่ย ให้เรามาคุยกับเขาเนาะ นี่ เขาบอกว่า bring me 3 coin for the special item ก็คือเราจะได้ปีกที่เขาติดอยู่ตรงหลังเนี่ยแหละนะปีกตรงเนี้ยวิธีการที่เราจะรับนะครับ เราจะต้องเก็บเหรียญให้ครบ3อันเนาะ ซึ่งมันจะ random ในคอนเสิร์ตนะ ก็ ใครที่เข้าคอนเสิร์ตทันแล้วก็เก็บเหรียญครบ3ก็ถือว่าโชคดีมากๆเนาะ เพราะว่าโอกาสการ drop เนี่ยก็คือน้อย มันก็สูงอยู่แหละเนาะ แต่คนมักจะแย่งเก็บนะฮะ ก็หายากด้วยแหละ เนาะ ก็ถ้าใครเก็บครบ3อันแล้วให้มาคุยกับ เขาคนนี้เนาะ แล้วก็จะได้ปีกมาเนาะ โอเค ส่วนของทั้งหมดนี่นะครับ ของทั้งหมด7ชิ้นหรือ6ชิ้นนี่แหละ ที่ว่ามันต้องเล่นมินิเกมนะฮะ ก็วิธีการที่เราจะรับเนี่ย ก็ให้เรามาตรงมินิเกมเนาะ นี่ ให้เรามาตรงมินิเกมนะฮะ รอ มินิเกมมันเริ่มนะฮะ ก็วิธีการที่เราจะเล่นเนี่ย เราต้องไม่จำเป็นต้องเป็นคนสุดท้ายเนาะ คือเราต้องเอาชีวิตรอดไปนานๆ แค่นี้ก็ได้แล้วนะฮะ เนี่ยผมได้ผ้าคลุมมาแล้วแหละ ก็ให้เรานะ มายืนรอตรงนี้เนาะ พอเกมเริ่มก็แค่เอาชีวิตรอด ให้ เอาอัตราการชีวิตรอดก็คือเราต้องอยู่รอดไปนานๆ นะฮะ หรือว่าถ้าใครทันคอนเสิร์ตก็ไปหาดูนะในคอนเสิร์ตมันจะมีอยู่ โอ้มันเจอแบทฟอร์มด้วย โชคดีจัง ก็สำหรับวันนี้เราเป็นเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ อย่าลืมซื้อเสื้อทั้ง3ตัวแล้วเข้ากลุ่ม Discord ด้วย ไปละ บาย